Head high, looking at the night sky, and now we're not alone at all. So keep your head high, looking at the night sky, and now we're not alone at all.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม Mark So วันนี้เราอยู่ในช่อง Channel MarkSo Rider กันนะครับ วันนี้จะมารีวิวมะขาม สำหรับขอบคุณ 10,000 Subscribe ของเรา เห็นหลายคนเรียกร้องกันมา เดี๋ยวเราจะมาดูกันคร่าวๆว่า มะขามเราแต่งอะไรไปบ้าง อันดับแรกมาดูท่อกันเลยครับ ท่อของเราเป็น Yoshimura นะครับ R11 เป็น slip-on ครึ่งท่อนไม่ใช่ full ตอนนี้เปลี่ยนออกมาจากศูนย์เลย รวมกันเซ็ต30,000 ก็จะได้กันแข้งด้วย แล้วก็ ชิวหน้าครับผม มีชิวหน้า แล้วก็ตูดมด แต่วันนี้แฟนผมมาด้วย เลยไม่ได้ใส่ตูดมดมา แล้วอย่างที่ติดมาจากศูนย์อีกก็คือ กันล้มของไบเกอร์ ซึ่งตัวนี้ผมก็ติดมาจำไม่ได้มันราคาเท่าไหร่ แล้วก็มี ชุดเบรกหน้าแล้วก็คลัตช์ นี่ก็เปลี่ยนมาจากศูนย์เหมือนกันชุดไบเกอร์ แล้วก็มีกระจกปลายแฮนด์ทรง RCG หรืออะไรแหละจำไม่ได้ เรียกแค่กระจกปลายแฮนด์ แล้วก็ต่อมาก็มี การ์ดหม้อน้ำของโมโตรันครับผม การ์ดหม้อน้ำของโมโตรัน นี่สติ๊กเกอร์ติดไว้นี่โมโตรัน ต่อมาชิ้นหลักๆ ใหญ่ๆก็มีอีกก็คือ กันสะบัด มาดูกันสะบัดครับ นี่กันสะบัดเป็นของไฮเปอร์โป รุ่น RSC ครับผม ซึ่งของแท้จะมีรหัส number ตรงนี้ ขาจับตรงรุ่นครับ 9,500 ของไฮเปอร์โปเลย แล้วก็มีน็อต ไทเทเนียม2ฝั่งสแตนเลสเผา ซื้อ 30-50 บาท ชิวๆแล้วก็มี กันรอยฝาถังน้ำมันครับผม แล้วก็มีกันรอยถัง รอยถัง ของโปรไบเกอร์ แล้วก็ต่อมาจะเป็นท้ายสั้น ท้ายสั้นก็ของโมโตรันนะถ้าผมจำไม่ผิด แต่รุ่นนี้ผมซื้อมามันไม่ได้ไฟส่องป้ายทะเบียน ผมก็เลยสั่งของอะไรคูโซ่มาใส่แทน มันก็โอเค ใช้ได้ ส่วนกรอบป้ายทะเบียนก็สั่งอัดสแตนเลสมา มันจะมีน็อตยึดอยู่ข้างล่างก็ ผมใช้เหล็กรูเพื่อให้มันแน่น แล้วก็ไอ้นี่เป็น ใส่หลอดพรบ แล้วก็แต่หลอดพรบผมติดตรงนี้ ติดกับ ตัวแผงชาร์จไอ้นี่ก็ ส่วนมากผมจะใช้ไบเกอร์ หลอดพรบผมก็ใช้ไบเกอร์ ต่อมาเป็น ก็น่าจะ เนี่ยตีนเป็ด ตีนเป็ดก็ไบเกอร์เช่นกัน หมวกกันน็อกที่ใช้ประจำวัน เอ้ย แล้วก็มี Spoon ก่อน Spoon ก็ของอะไรวะ นี่แหละ
ฟินอลแท็ก
เฟโนเทค แล้วก็มี หมวกกันน็อก หมวกกันน็อกที่ใช้ทุกวันจะเป็น AGV K3 SV นะครับ ก็ ใช้ตัวนี้แหละประจำการลาย Winter Test ก็สวยดี ไปตอนแรกอยากได้ลายเต่า แต่ลายเต่าไซส์ไม่มี ก็เลยได้เป็นตัวนี้ก็จะมีชิวหน้า 2 ชั้น ก็โอเค กล้องผมก็ติดปลายคาง เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยดีกว่า ฟัง อันนี้จะเป็นรอบเดินเบานะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่เป็นรอบเดินเบา ก็ประมาณ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ผมคิดไว้ว่าผมจะติด กล้องไว้ที่ ใต้ซุ้มเพื่อให้ได้ยินเสียงท่อเวลาวิ่ง เดี๋ยววันนี้ก็ คงมีแค่นี้ ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณ 10,000 Subscribe ที่ติดตาม มะขามแล้วก็ผมใน MarkSo Rider นะครับ เดี๋ยวก็ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บาย